เหมือนได้เข้าไปกล่าวคำอำลาเพื่อนเก่าที่ศูนย์ซ้อมของสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Mail ครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าแฮร์รี่เคนได้กล่าวคำอำลาเป็นการส่วนตัวนะกับอดีตเพื่อนร่วมทีมสเปอร์ที่สำนักงานใหญ่เอนฟิลด์ของสโมสรแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา รายงานบอกว่าแฮร์รี่เคนได้เจอกับอดีตเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทีมงานของเขาที่สนามซ้อมของสโมสรก่อนเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกกับอิตาลีในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสื่อเนี่ยได้เปิดเผยตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมแล้วว่าแฮร์รี่เคนจะได้รับอนุญาตจากสเปอร์ให้เข้าถึงทุกส่วนของศูนย์ฝึกซ้อมเพื่อพบปะกับเพื่อนร่วมงานที่เขารู้จักดีตลอดหลายปีที่ผ่านมา อังกฤษเนี่ยมาถึงศูนย์ฝึกของสเปอร์ในวันพฤหัสบดีและก่อนหน้าวันอังคารแฮร์รี่เคนอยู่ที่ศูนย์ฝึกซ้อมเก่าของเขานะครับ ทีมของเซาเกตออกจากเอนฟิลด์ในวันอังคารก่อนเกมรอบคัดเลือกสำคัญกับอิตาลีและเคนก็ใช้เวลาในการเตรียมตัวที่สนามซ้อมของทีมชุดใหญ่ของสเปอร์เพื่อพบปะกับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขานะและกำลังเตรียมพร้อมสำหรับเกมปะทะฟูแล่มในวันจันทร์หน้า แฮร์รี่เคนนะครับสร้างผลงานมากมายกับสเปอร์โดยเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรอยู่ออกจากสเปอร์ย้ายไปไบเยิร์นเนี่ยด้วยค่าตัว100ล้านปอนด์ จะบอกว่าการย้ายทีมครั้งนี้เป็นการปิดฉากช่วงอาชีพอันรุ่งโรจน์ของแฮร์รี่เคนกับสเปอร์หลังทำไป280ประตูระหว่างนั้นนะครับถือว่าเป็น นักเตะที่เป็นตำนานของสโมสรสำหรับแฮร์รี่เคนกับสเปอร์นะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนที่ได้ไปกล่าวคำอำลากับอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ศูนย์ฝึกของสเปอร์นะครับอย่างน้อยก็ได้บอกได้กล่าวกันหน่อยหลังการจากไปหลังการย้ายไปนะครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วฟอร์มของแฮร์รี่เคนก็สดสะเดาซะด้วยนะครับต้องบอกงี้เลยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม